อันนี้นะคะได้มา ที่หมู่บ้านคีรีวง อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ บนสะพาน ที่เราได้เดินข้ามมานะคะ แล้วก็จะมีน้ำตก นะคะ ที่น้ำเนี่ยใสมากๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศภูเขา น้ำตก แสงแดดอากาศดีมากๆ ถือว่าที่เนี่ยเป็น จังหวัดหนึ่งนะคะที่ มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ น้ำตกนี้ไหลมานั้นถือว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์มากๆเลยอะค่ะ นะคะ อันนี้จะพาไปที่ บ้านพัก ที่อยู่ติดกับ ริมธารน้ำตกนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้าน กาแฟนะคะ ที่จะสามารถที่จะนั่ง ดื่มกาแฟอยู่ท่ามกลาง น้ำตก ค่ะ สวยไหมคะ ใครเอ่ย <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> โอเค เรามันคนกรุงเทพนะคะ ได้มาต่างจังหวัดก็จะรู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ โอเค สวยงามนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะไป ดื่มกาแฟที่ร้านนี้ นะคะ ด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะที่นี่คือ บ้าน หมู่บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ